เฮ้ยตัวจริงวะเนี่ยต้องลองเนี่ย ตัวจริงวะวะ
และดูเหมือนตานี้เราจะเจอ FC ด้วย
ตัวจริงวะเนี่ย
สวย แต่ว่าตาแรกเหมือนเราจะมาแจกแต้มกันนะครับเพราะแม่งดับกันหมดไอสัตว์ไปต่อเข้าสู่เกมถัดมา ซึ่งผมก็ได้เปลี่ยนมุมเล่นมามีประเด็นที่อีกฝั่ง แล้วก็ได้ซัดน้องคนนั้นดาวไปหนึ่ง ซึ่งมีอีกคนเข้าหลัง แล้วก็ตามภาพที่เห็น ถึงกับต้องเข้าโรงเย็นนะครับ
เฮ้ยตัวจริงวะเนี่ยเพื่อน
ตัวปลอมครับตัวจริงยิงคมกว่านี้ไปต่อแล้วเราก็มาอยู่ที่ด่านประตูวาร์ปจากนั้นไม่นานเพื่อนเรานี่ไปหวันก่อนเลย แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไหว และผมก็ได้วิ่งไปก่อนจะใช้ Desert เปิดหัวศัตรูแล้วก็ไปซ้ำสิครับอยู่ทำเหี้ยและตอนนี้เราก็ได้เปรียบแล้วครับเพราะฝั่งเขาเหลือ2และมันก็เหลือตัวท้ายเฮ้ยกูยิงได้ไงขอภาพช้า ชัดเลยโปไอ้เหี้ยและมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสุดๆอุตส่าห์สุ่มมาเจอ FC แต่เรากลับแพ้ซะงั้นท้อเลยยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมพาทีมชนะไม่ได้แต่ก็ไปต่อลุยและดูเหมือนตานี้ผมจะเจอตี้ที่จริงใจอีกซะแล้วและในขณะที่